เอาใหม่ดิสัตว์ เฮ้ยเอาจริงดิเฮ้ย อาศัยช่วงเกมบั๊กก็ได้วะ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับกลัวหรือเปล่า <laughs> เมื่อกี้เล่นแพ้ไปรอบนึงฮะ ก็เลยกลับมาเล่นใหม่ ชนะเฉยชนะแบบงงๆโอเค ไม่ต้องชนะบอสก็ได้ใช่ไหม ไปวางเลยนะถ้าบอกถ้าไม่ได้อะถ้าได้อะ จะได้เปิด เอ้ยได้วะ อาศัยช่วงเกมบั๊ก มา เผื่อไปกดตัว E เพิ่ม มา chapter สามเป็นไง ตอนจบมัน โอ้โห กลับย้อนกลับไปเล่นใหม่เลยนะเอาจริง โอเคคาเคียนเป็นทุกเมือง และทำให้ กองทัพเรือแตก มันฆ่าลูกคาเคียน ทำให้มนุษย์ฆ่าลูกคาเคียน และทำให้กลายเป็นสุสาน พบกับคาเคียน เนื้อเรื่องมันแปลกๆเรื่อยๆแล้ว <laughs> อย่างหาเลยไม่ต้องสู้เดินผ่านเฉยๆ The Third Covenant The Third ว่ะ โอเคไปกลางไปเรือ ยังไง คาเคียนตัวใหญ่ กูหลบดีกว่าหลบ หลบได้ไหมอะ ไม่อยากยุ่งเท่าไหร่ตัวคาเคียน มาคลื่นสูงวู้ฮู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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  แป๊บเดียวเกือบหลุดโคจรแล้ว ไอ้มาอย่างแรงอยู่ ชู เฮ้ยแรงขึ้นว่ะ เอาแนวตัวขึ้นแนวตัวขึ้น โอเคมาใช้สุดเลย เฮ้ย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 เกือบเกือบชะลอชะลอชะลอก่อน ต้องหดไปเรือหน่อย อ่ายัง ยังไม่ถึงวันของค่อยไหม เดี๋ยวต้องหดไปเรือก่อน โอเคไปเปิดเต็มที่ อือหือลมแบบแรง ก็คือหลังชัตเตอร์เสร็จมันก็ต้องมาเล่นตัวนี้ แต่มันก็สนุกนะเล่นแบบนี้ ผมแนะนำนะถ้าเล่นโหมดเกมนะคอยให้กดโหมดหนึ่ง กดโหมดสองตายแล้วแม่งเริ่มใหม่ จะได้เปลี่ยนเปลี่ยนโหมดอะเล่นอะ โอเคมา นี่ อ่อนๆหน่อยผ่อนๆหน่อย ผ่อนไปเรือ อืม เฮ้ยมีฉลามว่ะ ฉลามหัวค้อนวู้ฮู้เกือบ ลดลดลดไปเรือลดกำลัง อืม โอเค แล้วก็มากำลังฝั่งนี้ อือหือสุดยอด ตอนนี้น่าจะมีประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ผลึกนะ ลมถูกไหมวะ โอเคทิศทางลมน่าจะเลือกถูก เฮ้ยเฮ้ยแมงกะพรุนแมงกะพรุนอือหือ อ๋อศัตรูตัวใหม่นั่นแหละแมงกะพรุน โอเค ตึงไปเรือให้ตึง อ๋อถ้าโดนคือโดนหาเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค เหลือๆครับ อะไรอ่ะอืม skip เลย ก็ถึงบอกไงว่าเหลือๆโอเค อ่ะ skip เหมือนเดิม ขอดูหน่อยสิ มีอะไรน่าใช้มั่ง เราใช้ได้สี่เกตนะ เพิ่มเลือด stamina เหลืออีกอันหนึ่ง โอเค ได้ไหม อืม ก็เท่อยู่เหมือนกันนะ เออ แบบนี้แหละ ถัดไป มัน มัน มันเพิ่มเลือดให้จริงไหมวะ โอเค รอบนี้ต้องออกซ้าย อ๋อ เพิ่มให้อยู่ ทีละหน่อย ตีแม่มดมาตั้งสาม chapter เล่นเงียบๆวะ เพราะว่าตายรอบนั้นไง ตายคลิปที่แล้ว โอเค กลับไปเรือให้ตรง โอเค แล้วก็ โอ้ ใช้กลางใบเรือให้ตึง chapter สี่ โอ้ เกาะอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูห่างๆก่อน นานไง ทัศนวิสัยเสีย ต้องค่อยๆไป โอเค สักหนึ่ง หนึ่งกันอันกันนะ หนึ่งก็พอ หนึ่งก็พอ เดี๋ยวมันแรงเกิน อืมมีแบบนี้ด้วยเหรอ ทัศนวิสัยเสีย นิดนึงนิดนึง โอเค ไปได้เวลาวางสมอ อ๋อเราต้องออกเราต้องออกจากเรือ อ่า ได้เวลาสมอ เดี๋ยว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  ตอนนี้เราไม่ได้เอาอะไรมามั่ง เผื่อได้ใช้ ค้อนยังไม่ยังไม่แน่ใจโอเคแค่นี้ก่อน สเปียร์ใช้นี่ไปก่อน ว้าว มาว่ะต้องไปออกล่าแล้ว อื้อหือไม่ทัน ถึงแล้ว เอา ทำไมกูทำไมกูโดน damage วะ ดีมาดีมาดี อะไรล่ะ เฮ้ย เอ้า ไอ้เหี้ยมาตอนไหนวะ เฮ้ย จะจะจะผ่านแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวกูขออีกแป๊บนึง สุดท้ายมาเนื้อกูหมดแล้วนะ เอ้ย เรียบร้อยอ้าวกูผ่านแล้วอ้าวอ้าวสัตว์เลย เสียงดัง โอเค เสียไปก่อน เดี๋ยวกูตายอีก มีอะไรเหลือให้มันกินไหม ไม่เหลือเลย อ่า ไอ้เหี้ยแค่ part แค่ part สี่แล้วเนี่ย ชูอ่ะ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 หักเลย รอ มา มา ให้ให้กูขึ้นไปสักทีเถอะ อีกแล้ว แบบนี้อีกแล้วอ่ะ อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ โอเค มา ไอสัตว์นานรอนานมาแล้วเป็นชั่วโมงนะไอเหี้ยแค่เสาเดียวเนี่ย คอกเทลดักเน็ต วีแกนเอาบันอัส โอเค อันแรก มา ต่อมาเสาต่อไป เสาต่อไปของง่ายๆได้ไหม หรือไม่ไปดงไอ้พวกนั้นก็ได้อะ เอ้ยไม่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 จะลงกูจะลง โอเค เอาแบบเรื่องเล่าไหม เรื่องเล่าอ่ะ ขอคิดก่อนนะ part สี่มันน่าจะได้ตัดหลาย part อะ เพราะว่าก็ดูดิ map ดู map นะ อ่า นี่ map เล็กนะ แล้วก็ต้องไปหาอะไรมา activate activate ก็คือมันมีเกาะนี้ ก็คือผมตามความคิดผมก็คือว่าจะไปเกาะนี้เลย เสร็จนี้ก็จะมาปลดทีละอัน จะไม่แวะเหมือน part สอง <laughs> part สองนี้แวะนู่นแวะนี่ อ่า เรื่องเล่าขอคิดก่อนนะ มีอะไรน่าเล่าไหมสมัยนี้ ไม่เอาความสงสารตัวเองมาเล่า ขอคิดก่อน อืม คุณผู้ชมเคยเกิดทันยุคเทปไหมฮะ <laughs> แบบหนังเทปเลยแบบว่าเวลาดูหนังก็เอาเทปเสียบดังครึก เสียงอะไรวะ ก็คือเสียบแล้วก็จะมีภาพออกมาเป็นแตกๆลายงา ก็ผมนั้นก็น่าจะทันนะช่วงเทปก็คือตอนอายุสามขวบ มีหน้าที่เป็นใบ้อยู่ ก็ไม่ค่อยนะฮะ มาถึงเลิกเรียนก็ เคาะประตูห้องเป็นใบ้ เป็นใบ้นี่หมายถึงก็แกหูหนวกฮะ คือเลิกเรียนมาก็เข้าไปห้องทุบเลย ป๊อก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  ต้องดังกว่า ต้องดังนะ เพราะว่าถ้าไม่ แกไม่ได้ยิน ก็คือจะไปดูหนังยุคเทป ซึ่งสมัยนั้นน่ะ การเซ็นเซอร์อะน้อยมาก มันเพิ่งจะมีตอนผมตอนปสองนี่เอง ปีห้าศูนย์มั้ง ปีสี่เก้า พรบ ไอ้พรบเซ็นเซอร์ อย่างเงี้ย รายการทั่วไปมาสำหรับ สิบแปดบวก สิบสามบวก ก็คือยุคนั้นแบบ ไอ้หนังอะไรนะก็ได้ครับ ประเทศ ประเทศไทย ไม่ต้องเซ็นเซอร์ เห็น แต่มันก็นะ มันก็ต้องเซ็นเซอร์แหละ เพราะว่าเด็ก เด็กก็ได้ดู นี่สมัยก่อนประเทศไทยมีหนังเยอะนะ หนังไปทาง สิบแปดบวกเยอะเลย ดู ไอ้สัตว์จะได้จำกัดอายุไปในคลิปนี้ <laughs> เออ ก็สนุกนะ สมัยนั้นตอนสามขวบ พอมาสี่ ห้า หก ตอนอายุสี่ห้าหกอ่ะ ปี สามขวบน่าจะเป็นปีสี่ห้า สี่หก ประมาณปีสี่หก อายุสามขวบ ไม่ สี่หก ก็ต้อง เออ สี่หก ประมาณสามขวบ สนุกมากช่วงนั้น ไปแล้วก็อยู่บ้านตัวเองไม่มีเกมไง อยากอยากดูเรื่อง ไปเคาะบ้านเขาแต่เช้าเลยหมาหมาดุแค่ไหนกูก็ไป <laughs> ไปดูเขาอยากแบบ ไม่ได้เล่นก็ได้ แต่คือคือให้กูไปดูก็พออะเข้าใจไหมก็คือให้กูดูแค่เนื้อเรื่องก็พอว่ามันเป็นยังไง แต่มันก็รันทดอยู่ <laughs> สมัยนั้น มันก็รันทดอยู่ โอเคเอากินอะไรก่อน ไป